สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะคะวันนี้เรามาเรียนในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารจำนวนนับนะคะ ค่ะสไลด์นี้นะคะจะเป็นอธิบายเกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเขาได้อธิบายไว้ว่านักเรียนเนี่ยสามารถที่จะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารและคน2ขั้นตอนได้นะคะ ต่อมานะคะเรามาเริ่มต้นกันในหน้าแรกกับเนื้อหาเราวันนี้เลยนะคะนักเรียนดูในหนังสือของหนูนะคะเขาได้มีกรอบสีเหลืองหรือว่าออกส้มๆไว้ให้เนาะใกล้กับรูปผู้ชายนะคะเขาบอกว่าการสร้างโจทย์ปัญหาควรคำนึงถึงความเป็นไปได้ความเหมาะสมและความสมเหตุสมผลระหว่างสถานการณ์กับจำนวนทีนี้คุณครูได้นำรูปนี้เข้ามาเพื่อยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะเขาบอกว่าให้เราเลือกข้อความที่กำหนดให้ช่องละ1ข้อความนำมาเขียนเป็นโจทย์ปัญหาและประโยคสัญลักษณ์แล้วหาคำตอบนะคะคุณครูก็จะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อนนะคะแล้วก็หนูสามารถที่จะนำไปเลือกเพื่อที่จะเขียนว่าหนูอาจจะเขียนไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะในแต่ละประโยคเนาะไม่สำคัญว่าจะต้องเขียนเหมือนกันนะคะเราสามารถเลือกและตัดสินใจเองได้เลยนะคะ คุณครูก็จะใส่ชื่อครูลงไปก่อนนะคะในช่องนี้ต่อมามีให้เราเลือกอยู่2ช่องก็คือได้รับเงินจากแม่40บาทกับขายขนมได้100คุณครูก็จะเลือกเป็นขายขนมได้100นะคะ ก็เขียนลงไปเลย ต่อมานะคะในกรอบสีชมพูนะคะเขามีให้เราเลือก2ช่องเช่นกันก็คือซื้อขนม10บาทกับซื้อสมุด50บาทนะคะคุณครูก็จะเลือกเป็นซื้อสมุด50นะคะซื้อสมุด50บาทเนาะเดี๋ยวคุณครูก็จะเขียนลงไปเลย ต่อมานะคะในช่องนี้ช่องสีเหลืองใช่ไหมช่องแรกเขาบอกว่าได้รับรางวัลจากครู100บาทกับซื้อของเล่น60บาทนะคะคุณครูก็จะเลือกเป็นได้รับรางวัลจากครู100บาทนะคะครูก็เขียนลงไปเลย ต่อมานะคะในช่องนี้ช่องสีส้มเราก็ใส่ชื่อตัวเองลงไปเลย คุณครูก็จะใส่ชื่อครูเนาะ ต่อมาค่ะในช่องสีฟ้าเขาบอกว่าจะเหลือเงินกี่บาทกับจะมีเงินกี่บาทคุณครูก็จะเลือกช่องจะเหลือเงินกี่บาทนะคะ ครูก็เขียนลงไปเลย โอเคค่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ เขาก็จะให้เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องนำจำนวนที่เราเขียนหรือว่าในประโยคข้างบนนะคะ ด้านบนนี้นะคะ เราต้องนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ทีนี้คุณครูก็จะนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ คุณครูจะนำจำนวนที่คุณครูขายขนมได้100นะคะ คือช่องนี้เนาะ นำมาเติมก่อนแล้วก็ลบกับคุณครูซื้อสมุดไป50บาทใช่ไหม คุณครูก็ลบกับ50ก่อนแล้วคุณครูเติมวงเล็บไว้ ต่อมาค่ะ ครูได้รางวัลจากอะไร จากครู 100 บาท แสดงว่าต้องยังไงเอ่ยลูก ต้องนำมาบวกใช่ไหมคะ เราก็เขียนว่าบวกเท่าไหร่ 100 ทีนี้เราก็สามารถเขียนว่าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมได้เลย ต่อมาเมื่อเราคิดในวงเล็บก่อนนะคะ เมื่อเราคิดในวงเล็บเนี่ยเรานำ100ไปลบกับ50ก็จะเหลือ50 แล้วเราก็นำ50ไปทำยังไงคะ ไปบวกกับ100ที่เราได้รับรางวัลจากครูมาใช่ไหม ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะลูก เป็น150ใช่ไหม 150 บาทเนาะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยในข้อนี้ นักเรียนลองเลือกดูนะคะว่าหนูอยากจะเลือกในช่องไหน อาจจะไม่ตรงกับคุณครูก็ได้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ เรามาดูในหน้า 200 กันเลยนะคะ ในหนังสือของนักเรียนนะคะ ในโจทย์หน้านี้เนี่ย ประโยคสัญลักษณ์จะอยู่ในกรอบสีม่วงนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าให้เราพิจารณาโจทย์ปัญหาละคนที่สร้างจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดก็คือประโยคนี้นะคะ ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะ เราก็มาเริ่มดูกันเลยในข้อที่1แม่มีเงิน 12,000 บาท พ่อให้อีก 7,600 บาท แม่ซื้อโทรทัศน์ 9,000 บาท แม่เหลือเงินกี่บาท ทีนี้เราก็มาพิจารณากันนะคะ แม่มีเงิน 12,000 บาท แล้วพ่อให้อีก 7,600 บาท ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง แล้วก็นำไปลบกับอะไร ลบกับจำนวนที่แม่ซื้อโทรทัศน์ 9,000 บาท แสดงว่าข้อนี้เนี่ยมีความเหมาะสม ถูกต้องไหมคะลูก เราก็ติ๊กเลยว่ามีความเหมาะสม เราก็ให้เหตุผลเขาว่าอะไรคะ เพราะว่าสถานการณ์กับจำนวนที่ใช้มีความเป็นไปได้ โอเคไหมคะ หนูก็เขียนลงไปเลยเนาะ ต่อมาค่ะ ในข้อที่2 เราก็ยังเปรียบเทียบกับประโยคสัญลักษณ์ข้างต้นอยู่นะคะลูก ข้อที่2 เขาบอกว่าพลอยทำงานได้เงินเดือน 12,000 บาท และในเดือนนี้มีรายได้จากอาชีพเสริม 7,600 บาท นำไปฝากธนาคาร 9,000 บาท พลอยเหลือเงินไว้ใช้จ่ายสำหรับเดือนนี้เท่าใด ทีนี้เราก็มาดูกันเลย เขาบอกว่าอะไรพลอยเนี่ยได้เงินเดือน 12,000 บาท แล้วก็ได้เงินมาจากอาชีพเสริม 7,600 บาท แสดงว่าเราต้องนำมาบวกถูกแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขานำเงินไปฝากธนาคาร เราก็ต้องลบใช่ไหมคะ ฝากธนาคาร 9,000 บาท แสดงว่าข้อนี้ของเขาคือเหมาะสมนะคะ เราก็ติ๊กในช่องเหมาะสม แล้วให้เหตุผลเหมือนกันกับข้อ1เลยค่ะว่า สถานการณ์กับจำนวนที่ใช้มีความเป็นไปได้นะคะ ต่อมาเรามาดูข้อที่3กันต่อเลยนะคะ เรายังคงเปรียบเทียบกับประโยคสัญลักษณ์เดิมอยู่นะคะ เขาบอกว่าเมื่อวานเพชรวิ่งรอบสนามได้ 12,000 รอบ วันนี้วิ่งอีก 7,600 รอบ ทำให้เพชรวิ่งได้มากกว่าปิ่นอยู่ 9,000 รอบ ปิ่นวิ่งได้กี่รอบ เรามาดูกันนะคะว่ามีความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะคะ และสอดคล้องกันหรือเปล่าเนาะ เพชรเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวานเพชรวิ่งรอบสนามได้ 12,000 รอบ แล้วก็วันนี้วิ่งได้อีก 7,600 รอบ แล้วก็ต่อมาโจทย์เขาบอกว่าทำให้เพชรวิ่งได้มากกว่าปิ่นอยู่ 9,000 รอบ ปิ่นวิ่งได้กี่รอบ ทีนี้ แสดงว่ายังไงคะลูก แสดงว่าในข้อนี้นะคะไม่เหมาะสม โอเคไหมคะ แสดงว่าไม่เหมาะสมเพราะอะไร เราก็ให้เหตุผลเขาไปเลย ว่าสถานการณ์ไม่เหมาะสมกับจำนวนนะคะ โอเคไหมเอ่ย ต่อมานะคะเราก็ไปดูข้อที่4กันเลยนะคะ ก็ยังเปรียบเทียบกับประโยคสัญลักษณ์เดิมอยู่นะคะลูก ข้อที่4 พ่อขับรถได้ระยะทาง 12,000 เมตร แล้วขับรถไปต่ออีก 7,600 เมตร จากนั้นขับรถกลับโดยใช้เส้นทางเดิมเป็นระยะทาง 9,000 เมตร พ่อขับรถได้ระยะทางทั้งหมดกี่เมตรนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่ามีความเหมาะสมกับประโยคสัญลักษณ์หรือเปล่า จำนวนแรกนะคะ เขาบอกว่าพ่อขับรถได้ระยะทาง 12,000 เมตร แล้วขับต่อไปอีก 7,600 เมตร แสดงว่าเรานำมาบวกถูกแล้ว ต่อมาเขาบอกว่าจากนั้นขับรถกลับโดยใช้เส้นทางเดิมเป็นระยะทาง แสดงว่าต้องนำมาบวกใช่ไหมลูก ไม่ใช่นำมาลบ ฉะนั้นเรารู้แล้วว่าในข้อนี้ไม่เหมาะสมนะคะ แล้วเราต้องให้เหตุผลว่าอะไรคะลูก เราต้องให้เหตุผลว่าสถานการณ์ไม่สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในหน้า 201 นะคะ ย้ำว่าในหน้า 201 เรามาดูกันเลยค่ะ สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ โดยเขาบอกว่าเลือกข้อความจากแต่ละช่องก็คือในส่วนนี้นั่นเอง นำมาเขียนเป็นโจทย์ปัญหาให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดแล้วหาคำตอบ ก็คือให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ของเรา โอเคไหมคะ ถ้าเกิดว่าของนักเรียนเนี่ยจะอยู่ในหนังสือก็คือในกรอบสีม่วงเนาะ ทีนี้คุณครูก็จะเลือกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะว่าคุณครูจะเลือกประโยคไหนนะคะ ในข้อนี้คุณครูจะเลือกประโยค พ่อค้ามีข้าวสารนะคะ 900 กิโลกรัม แล้วก็คุณครูจะเลือกเป็นซื้อมาเพิ่มอีก 700 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ถัดมาแบ่งใส่ถุงถุงละ 5 กิโลกรัม ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะไฮไลท์ในส่วนที่เป็นประโยคคุณครูเลือกก่อนเนาะ หลังจากนั้นเมื่อเราตัดสินใจเลือกได้แล้ว เราก็ต้องเช็คด้วยนะคะว่าต้องสอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ข้างต้นเนาะ โอเคไหมคะ ทีนี้คุณครูก็นำมาเขียนได้เลย เป็นโจทย์ปัญหาของคุณครูคือ พ่อค้ามีข้าวสาร 900 กิโลกรัม ซื้อข้าวสารมาเพิ่มอีก 700 กิโลกรัม แบ่งใส่ถุงถุงละ 5 กิโลกรัม ได้กี่ถุง เราก็มาเช็คก่อนว่าสอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์หรือเปล่านะคะ โอเคไหมเอ่ย ของครูคือนำ900 มาเพราะว่าพ่อมีข้าวสารอยู่แล้ว 900 กิโลกรัม พ่อซื้อมาเพิ่ม ย้ำว่ามาเพิ่มเนาะ เราก็ต้องนำมาบวก ซื้อมาเพิ่ม 700 กิโลกรัม แล้วเขาบอกว่าแบ่งใส่ถุงถุงละ 5 กิโลกรัม แสดงว่าเราต้องนำจำนวนที่พ่อเนี่ยมีข้าวสารกับที่ซื้อมาเพิ่มมาบวกกันให้เรียบร้อยก่อน เราก็ต้องคำนวณจำนวนที่อยู่ในวงเล็บก่อน ก็คือนำ900 มาบวกกับ 700 ก็จะได้เป็น 1,600 แล้วหลังจากนั้นเราค่อยนำไปหารกับ 5 เมื่อเราหาร 5 แล้วก็จะได้เป็น 320 ทีนี้เราก็สามารถตอบได้แล้วว่าอะไรคะ ได้ทั้งหมดกี่ถุงคะลูก ได้ทั้งหมด 320 ถุงนะคะ โอเคไหมเอ่ย โอเคเนาะ ทีนี้ในข้อนี้นักเรียนสามารถเขียนลงไปตามคุณครูได้เลยนะคะลูก แล้วก็ในข้อที่2นะคะ ในข้อที่2หน้านี้คุณครูให้หนูลองเขียนเองนะคะ โดยหนูเลือกประโยคมาจากในกรอบสีเขียวนะคะ เลือกประโยคมาจากในกรอบสีเขียว แล้วก็เช็คดูว่าในแต่ละประโยคที่หนูเลือกมาต้องสอดคล้องกันกับ ที่เขากำหนดด้วยนะคะลูก โอเคไหมคะ ต่อมานะคะเรามาดูในหน้า 202 นะคะ ซึ่งหน้านี้จะเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ เกี่ยวกับการสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพนะคะ โดยเขาให้เราพิจารณาและสร้างโจทย์ปัญหาละคนจากรูปภาพนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูในกรอบสีเหลืองในหนังสือของนักเรียนนะคะ เขาได้อธิบายว่าการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพเป็นการนำข้อมูลจากภาพมาสร้างสถานการณ์ โดยอาจเพิ่มข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้องได้ ทั้งนี้ควรคำนึงถึงความเป็นไปได้ ความเหมาะสม และความสมเหตุสมผลของสถานการณ์นะคะ เราก็มาดูในส่วนของ ตัวอย่างแรกกันเลย ตัวอย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าร้านขายผลไม้มีแอปเปิล110 ผล ซื้อมาเพิ่ม 4 ลัง ลังละ 72 ผล ร้านขายผลไม้มีแอปเปิลกี่ผลนะคะ จากโจทย์ปัญหาข้างต้นเนี่ยเขาสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวคุณครูขอไฮไลท์ให้เนาะ เขาจะนำ110 นะคะ ไปบวกกับ4คูณ72 โดยระหว่าง4คูณ72 เนี่ย เขาจะนำวงเล็บมาเติมด้วย เพราะอะไร เพราะว่าในประโยคนี้ซื้อมาเพิ่ม 4 ลัง ย้ำว่าหน่วยเป็นลังเนาะ ลังละ 72 ผล แล้วโจทย์เขาถามว่าร้านขายผลไม้มีแอปเปิลกี่ผล แสดงว่าเราต้องนำ4ไปคูณกับ 72 ก่อน เพื่อให้ทราบว่ามีทั้งหมดกี่ผล เราก็นำ4ไปคูณกับ 72 ก็จะได้เป็น 288 ในวงเล็บนะคะ ได้เป็น 288 เราก็นำ110 ไปบวกกับ 288 ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะลูก ได้เป็น 398 โอเคไหมคะ ก็ได้คำตอบตามนี้เลย ต่อมานะคะ เราก็มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่าเพชรซื้อมะละกอ 6 ผล ผลละ 45 บาท จ่ายเงินเป็นธนบัตร 1,000 บาท 1 ใบ เพชรจะได้เงินทอนกี่บาทนะคะ เรามาดูนะคะ จากโจทย์ปัญหาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้นะคะ โดยนำ 1,000 นะคะ มาลบกับ 6 คูณ 45 โดยระหว่าง 6 คูณ 45 เนี่ย เราจะเติมวงเล็บ6คูณ 45 เกิดจากอะไร คือเพชรซื้อมะละกอ 6 ผล ผลละ 45 บาท ก็คือจำนวนนี้ เราก็ทำยังไงเอ่ย เราก็นำ6เนี่ยไปคูณกับ 45 ก่อน เมื่อเรานำ6ไปคูณ 45 แล้วก็จะได้เป็น 270 แล้วเราก็มาดูว่าเพชรเนี่ยจ่ายเงินโดยใช้ธนบัตร 1,000 บาท 1 ใบใช่ไหม เราก็นำ 1,000 ไปลบกับจำนวนที่เขาซื้อผลไม้ก็คือ 270 บาท เมื่อเรานำ 1,000 ไปลบกับ 270 ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ เพชรจะได้เงินทอนเป็น 730 นั่นเอง โอเคนะคะลูก ต่อมานะคะในหน้า 203 นะคะ สร้างโจทย์ปัญหาละคนจากภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย รูปภาพที่เขาให้เรามาก็จะมีชุดนักเรียน ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนาะ แล้วก็มียางลบ มีกบเหลา มีไม้บรรทัด ดินสอ สี แล้วก็มีกระเป๋า มีกรรไกร มีหนังสือนะคะ ทีนี้เราก็มาดูข้อที่1เลยนะคะ เดี๋ยวข้อที่1เนี่ยคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เขาบอกว่าร้านค้าขายชุดนักเรียนได้เงิน 15,600 บาท และขายกระเป๋าได้ 125 ใบ ใบละ 590 บาท ร้านค้าขายชุดนักเรียนและกระเป๋าได้เงินเท่าใดนะคะ เมื่อเราอ่านโจทย์ปัญหาแล้ว เราสามารถที่จะนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้นะคะ คุณครูก็จะเขียนให้หนูดูเนาะ จะเขียนเป็นสีม่วงนะคะ เราก็จะนำจำนวนที่เขาขายชุดนักเรียนได้นะคะ ก็คือ 15,600 บาทนะคะ นำมาเขียนไว้ก่อน หลังจากนั้นเขาบอกว่าขายกระเป๋าได้ 125 ใบ ใบละ 590 บาท แสดงว่าเราต้องบวกก่อน แล้วก็นำ 125 นะคะ มาคูณกับ 590 เพื่อหาค่าอะไร หาค่าว่ากระเป๋าที่เขาขายไป 125 ใบเนี่ย แล้วใบละ 590 บาท โอเคไหมคะลูก
ว่าได้ทั้งหมดกี่บาท
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เขียนเท่ากับแล้วก็ตามด้วยช่องสี่เหลี่ยมได้เลย หลังจากนั้นนะคะ วิธีการที่เราจะเช็คว่าหาคำตอบยังไงนะคะ เราก็หาในยังไงก่อน หาในวงเล็บก่อน เมื่อเรานำ 125 ไปคูณกับ 590 ก็จะได้เป็น 73,750 นะคะลูก หลังจากนั้นเมื่อเราได้ค่าในวงเล็บแล้ว เราก็นำไปบวกกับอะไรคะลูก นำไปบวกกับที่เขาขายชุดนักเรียนได้ โอเคไหมคะ คือ 15,600 บาท เราก็นำไปบวกกันได้เลย เมื่อเราบวกกันแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ เราก็จะได้เป็น 89,350 บาทนะคะ โอเคไหมเอ่ย ในส่วนนี้มีใครยังสงสัยไหมคะ คุณครูทบทวนให้อีกรอบนะคะ ร้านค้าเนี่ยเขาขายชุดนักเรียนได้ 15,600 บาท คุณครูนำมาเขียนไว้ก่อน และเขาบอกว่าเขาขายกระเป๋าได้ 125 ใบ ใบละ 590 บาท ฉะนั้นเนี่ยคุณครูก็จะนำราคานะคะ แล้วก็บวกจำนวนกระเป๋าที่เขาขายได้ 125 ใบมาคูณกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็หาค่าในวงเล็บก่อน แล้วค่อยนำไปบวกกับจำนวนเงินที่เขาขายได้ก็คือชุดนักเรียนนะคะ สรุปแล้วเราก็ได้เป็นเงิน 89,350 นะคะลูก โอเคเนาะ ต่อมาค่ะ เราก็มาดูในส่วนของข้อที่2กันบ้าง ข้อที่2คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้หนูเนาะ เดี๋ยวหนูก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ ก่อนที่หนูจะเขียนนะคะ ดูก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยหยุดสต็อปเพื่อเขียนนะคะ ข้อที่2เขาบอกว่าฝนมีดินสอ 135 กล่อง กล่องละ 12 แท่ง ฝนจัดดินสอทั้งหมดใส่ถุง ถุงละ 4 แท่ง ฝนจะมีดินสอกี่ถุงนะคะ เราก็สามารถที่จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วนะคะ คุณครูก็จะเขียนเริ่มต้นโดย 135 ไปคูณกับ 12 เกิดจากอะไรเรามาดูกัน 12 นี่คือ 1 กล่องเนี่ยมีดินสอ 12 แท่งนะคะ โอเคไหมเอ่ย แล้วทีนี้เขาบอกว่าฝนเนี่ยจัดดินสอทั้งหมดใส่ถุงถุงละ 4 แท่ง แสดงว่าเราต้องนำมาหาร โอเคไหมคะ นำมาหาร 4 แล้วก็เท่ากับสี่เหลี่ยม ครูจะอธิบายให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เรานำก็คือ 135 กล่องที่ฝนมีดินสอ แล้วก็เขาบอกว่ากล่องละเนี่ยมี 12 แท่ง เราก็นำ 12 มาคูณกันเพื่อหาว่าทั้งหมดเนี่ยมีกี่แท่งก่อน โอเคไหมคะ เมื่อเราหาได้แล้วว่า 135 คูณ 12 เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ปุ๊บ เราค่อยนำไปยังไงคะลูก ค่อยนำไปหาร 4 โอเคไหมคะ เราก็มาหากันเลย 135 คูณกับ 12 จะได้เป็น 1,620 นะคะ แล้วเราค่อยนำไปหารกับ 4 โอเคไหมคะ นำไปหาร 4 ปุ๊บ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ จะเท่ากับ 405 เราก็สรุปได้แล้วว่าฝนเนี่ยมีดินสอกี่ถุงคะลูก 405 ถุง โอเคไหมคะ 405 ถุงเนาะ โอเคนะคะ ย้ำนะคะว่าเรานำจำนวนที่หน่วยเป็นกล่องเนาะ ก็คือ 135 กล่องเนี่ย แล้วเขาบอกว่ากล่องละ 12 แท่ง แสดงว่าเราต้องนำมาคูณก่อน แล้วก็หาคำตอบเสร็จปุ๊บ เราค่อยนำไปหาร 4 เพื่อที่จะจัดเป็นถุงถุงละ 4 แท่งนะคะ ก็จะได้เป็น 405 ถุงเนาะ ถัดมาค่ะ ในข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ โดยให้หนูแต่งโจทย์ ปัญหาเนี่ยจากรูปภาพข้างต้นได้เลย ทั้งข้อ 3 และข้อ 4 นะคะ แล้วก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์พร้อมทั้งหาคำตอบนะคะ โอเคไหมลูก ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดที่ 4.10 นะคะ ย้ำว่าแบบฝึกหัดที่ 4.10 เนาะ ให้นักเรียนทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ในหน้า 90 และหน้า 91 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้าไปในกลุ่มวันต่อวันนะคะ คุณครูจะเช็คงานวันต่อวันเนาะ เพราะว่าเราใกล้จะสอบแล้ว เดี๋ยวมีงานค้างเยอะนะคะลูก หน้าตาของแบบฝึกหัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นรูปภาพน่ารักน่ารักเลยเนาะ ให้หนูนะคะ แต่งโจทย์ปัญหาจากรูปภาพได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะกำหนดตัวเลขยังไงก็ได้นะคะลูก โดยเป็นโจทย์ปัญหาละคนนะคะลูก โอเคไหมคะ ก็จะมีด้วยกัน 4 ข้อนะคะ ให้หนูทำเนาะ ค่ะ และสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอบคุณทุกการรับชมคลิปวิดีโอนะคะ เราจะมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ